ทุกคนมาทางนี้แล้วเข้า พี่ฝนไปอ่านคอมเมนต์มา เพื่อนๆบอกว่าอยากจะให้ทำบ้านให้กับปุ๊กปิ๊กนะ
ทำบ้านให้กับฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาทำบ้านแล้วก็ตกแต่งห้องให้กับปุ๊กปิ๊กกันดีกว่านะ
ก็ดีนะ ไปช่วยกันทำบ้านให้ปุ๊กปิ๊กดีกว่าพี่ฝน
เริ่มต้นจากเราจะต้องออกมาช้อปปิ้งก่อนนะ
นี่ชามอาหารนี่นะ อืม ดีจัง
ชามอาหารมีเยอะแยะมากมายน่ารักทั้งนั้นเลยนะเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
อืม ฉันชอบ ฉันชอบ เอาไปหมดเลยแล้วกันนะ
พี่ฝนครับจอร์จคิดว่านะครับเดี๋ยวเราจะต้องมีขนมว่างๆด้วยนะครับและที่สำคัญเราเจอความลับ
หึ นี่อะไรกันนะ
ความลับใต้พื้นไหมพรมครับ
อะ มีลูกไหมพรมเยอะแยะเลย เอาเก็บไปด้วยฉันชอบเล่นน่ะ
นายชอบเล่นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้ว
ว้าวนี่มีขนมหลากหลายแบบมากมายเลยนะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอย่างนั้นเหรอ
เจ้าโบบอกว่าน่าอิจฉาจังเลยโบก็อยากได้บ้างเหมือนกันน่ะ
พี่ฝนครับความจริงแล้วจอร์จก็อยากได้บ้านจอร์จเหมือนกันครับ
แต่ว่ารอบนี้จะต้องเป็นบ้านของฉันก่อนนี่นาทุกคน
แต่ว่าเขาน่าจะต้องเป็นบ้านโบกับบ้านของจอร์จนะครับ
ลองถามเพื่อนๆดูดิ
อ่ะเออใช่จริงด้วยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวถามเพื่อนๆก่อนดีกว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราจะทำบ้านของใครดีนะ
อ่า นี่นี่ปลาทูปลาทูฉันชอบหยิบไปเยอะ
มีปลาทูสดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ๆ แล้วนี่ปลาอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นปลาตาเดียว
ปลาตาเดียวงั้นหรอ
ใช่เป็นปลาทะเลชนิดหนึ่งน่ะ
อืม น่ากินเหมือนกันนะ
นี่มีกุ้งด้วย
ฮะ มีกุ้งด้วยอ่ะ ฉันชอบ ฉันชอบ
มีปลาทูน่าด้วยนะ
เหมือนกับว่าปุ๊กปิ๊กชอบทุกอย่างที่เป็นสัตว์น้ำเลยนะเนี่ย
มีแซลมอนนะเมื่อกี้นะพี่ฝนหยิบมา
พี่ฝนแล้วนี่เอามาทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือลูกตุ้มเราจะสามารถนำลูกตุ้มอันนี้มาถ่วงน้ำหนักแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะกุญแจไขกระลุกกุ๊กกิ๊กในตู้เสื้อผ้าของปุ๊กปิ๊กนะ
อ่ะ เอาตู้เสื้อผ้าของฉันเนี่ย เอาอุปกรณ์ไปให้หมดเลย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้พี่ฝนเจอชุดมัดคอตที่เป็นที่เป็นสิงโตใช่หรือเปล่า
ชุดมาสคอตสิงโตให้โบ้ใส่ไปดิ
แล้วก็มีชุดมัดคอตที่เป็นคุณผึ้งด้วย
ฉันไม่ใส่ผึ้งได้ป่ะ ฉันอยากใส่เป็นไดโนเสาร์อ่ะ
ไดโนเสาร์อย่างนั้นเหรอ
อยากเป็นไดโนเสาร์เหมือนจอร์จอ่ะ
อยากเป็นไดโนเสาร์เหมือนจอร์จก็จะเป็นยากหน่อยนะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจอร์จมีอยู่คนเดียว
ก็จอร์จเป็นคนเดียวงั้นก็เป็นไดโนเสาร์ปุ๊กปิ๊กก็ได้
<laughs> ไม่ต้องแย่งกันเป็นไดโนเสาร์หรอกนะเดี๋ยวพี่ฝนนะเก็บชุดสวยๆน่ารักไปทั้งหมดเลยก็แล้วกัน
โห อุปกรณ์มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่ว่าปุ๊กปิ๊กเขาจะใส่ไหมเนี่ยชุดแบบเนี้ย
มีชุดอยู่ในคองดะ
ฉันไม่ใส่ชุดยูนิคอร์นนะ
ชุดอยู่ในคอง
ไม่เอา ฉันไม่ชอบอ่ะ
อันนี้เป็นเบาะแมวเหมียว
แบบนี้ก็ดีนะ เวลามานอนแล้วรู้สึกนุ่มนิ่มดี
พี่ฝนอยากได้ในชีวิตจริงจังเลยเบาะแมวเหมียวน่ารัก
พี่ฝนจะเอาเบาะแมวเหมียวไปนอนหรือไงอ่ะ
เอาก็ไปให้นายนอนไงปุ๊กปิ๊ก
อ๋อถ้างั้นซื้อสองอันเลย
ความจริงแล้วนะนั่นนี่ก็คือมีแก้วน้ำแล้วก็มีโคมไฟมีที่ประดับห้องของนายเยอะแยะเลยนะที่นี่นะ
บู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 
มีนี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะแจกันโบ
แจกันโบเอาไปทำอะไรกันล่ะ
น่ารักดี
ฮะเตียงนี่ก็ดีนะนุ่มดี
เตียงนั้นนายชอบงั้นเหรอ
แต่จริงๆฉันชอบแบบแขวนๆมากกว่า
ชอบแบบแขวนๆงั้นเหรอปุ๊กปิ๊กแต่แบบว่าฉันจะเอาไปทุกอย่างเลยก็แล้วกัน
บู บูบูบู
โบว่าไงเหรอ
โบบอกว่างั้นเอาอันล่างไปแล้วเดี๋ยวโบไปนอนอันข้างล่างกันนะ
อ๋อ งั้นฉันเก็บไปทั้งหมดเลย
เอาแขวนแขวนไปด้วยแขวนแขวน
นี่ไงเขามีที่นอนแบบแขวนๆของจริง
ปุ๊กปิ๊กชอบกระโดดขึ้นไปนอนบนเปลอย่างนั้นเหรอ
ปุ๊กปิ๊กชอบกระโดดขึ้นไปนอนบนที่สูงๆไม่ว่าจะเป็นตู้เตียงตู้เสื้อผ้ากระโดดขึ้นไปแล้วก็หล่นลงมา
พี่เอกมองเห็นพรมด้วยนะเอาไปด้วยนะ
มีพรมอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วให้ปุ๊กปิ๊กไปนอนเล่นไง
เอาละตอนนี้เรากลับมาถึงที่บ้านแล้วบ้านหลังนี้จัดอะไรออกมาก็จะสวยมากเลย
ฉันอยากให้จัดกว้างๆหน่อยเพราะว่าฉันต้องใช้พื้นที่เยอะ
นี่ไงพื้นที่ตรงนี้กว้างมาก
ฉันไม่ค่อยชอบที่แคบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งข้างบนและข้างล่างให้กระโดดเล่นด้วยนะ
ฉันก็ชอบพื้นที่กว้างๆเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้พื้นที่ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกห้องดูหนังห้องฟังเพลงห้องพักผ่อน
บูบู โอ้เป็นสีเดียวที่ปุ๊กปิ๊กชอบเลยใช่ไหมเนี่ยสีเข้มๆอ่ะ
ใช่ สีม่วง
สีม่วงเนี่ยนะ
ใช่เร็วเข้ามาเร็วเราจะต้องจัดสถานที่อีกเยอะนะ
เอาละเปิดกล่องออกมาได้เลยพี่ฝน
เปิดกล่องกระรุกกุ๊กกิ๊กมีหลายกล่องจัง
กล่องผ้าม่านก่อนเลย
ผ้าม่านอันนี้จะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าดีกว่ามา
ไม่เอาสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเหรอ
ฉันไม่ชอบสีฟ้า
แต่ว่าสีฟ้าก็สวยนะ
มันสว่างเกินไปฉันชอบมืดมืดอ่ะ
งั้นสีน้ำเงินเข้มก็แล้วกัน
ก็น้ำเงินเข้มแบบนี้แหละ
ต่อไปกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่นอน
เอาที่นอนวางไว้ตรงนั้นเลยพี่ฝน
ที่นอนน่ารักจังเลยแฮะ
ใช่ไหมล่ะเวลาขึ้นไปนอนแล้วแกว่งได้ด้วยฉันชอบมากเลย
แล้วก็นี่มีคุณตุ๊กตาคุณแมวเหมียว
เป็นตุ๊กตาแมวเหมียวที่เหมือนเสือมาก
แล้วก็จะมีถังขยะมีเขาเรียกว่าอะไรนะไหมพรม
ๆฮะฮะลูกลูกบอลไหมพรมฉันชอบเล่นนะ
แล้วก็มีหมอนเป็นรูปเท้าแมว
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ฝนชอบหมอนดอกไม้อันนี้จังน่ารักมากๆเลย
ยังมีอีกหลายกล่องที่ต้องรีบเปิดออกมาพี่ฝน
อันนี้เป็นที่นอนที่นอนเล็กๆน่ารัก
บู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 
โบก็อยากจะขึ้นไปนอนเหมือนกันใช่หรือเปล่า
งั้นก็ยกอันนี้ให้เจ้าโบ้นอนไปแล้วกันนะ
พี่ฝนครับของจอร์จก็มีเหมือนกันนะครับจอร์จจะนอนบนที่นอนเปลกว้างๆครับ
นายนอนเปไม่ได้เพราะเปลคือของฉัน
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันไปนอนกับโบก็ได้ครับ
บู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 
ใช่แล้วโบเพราะเราเพราะเราอยู่ด้วยกันเล่นกันสนุกกว่า
เดี๋ยวไว้รอบหน้าของพวกนายก็ค่อย ทำห้องกันเองนะ
ไม่ได้หรอกปุ๊กปิ๊กเราจะต้องช่วยกัน
อ่ะงั้นให้นอนตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะ
มาเร็วเข้าเราจะต้องจัดนำของสดๆเข้าไปไว้ในตู้เย็นอย่างเช่นนี้เลยปลาแซลมอน
อ๋อดีจังเลยฉันอยากกินปลาทูแล้วน่ะ
ปลาทูก็มาปลาแซลมอนก็มี
อืมอืมว่าแต่ว่าวันนี้พี่ฝนจะทำอะไรกินอ่ะ
วันนี้จะทำนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะอาหารทะเล
อ่ะรู้แล้วอาหารทะเลน่ะทำอะไรอ่ะ
ทำอันนี้ดีกว่ากุ้งถัง
กุ้งถังคืออะไรอ่ะ
กุ้งถังก็คือกุ้งนำไปใส่ถัง
ใช่แล้วเขาเอาไปใส่ถังเอาไปอบเนยเอาไปอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาเทลงมาในจานใบใหญ่ๆแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไงล่ะ
ใช่ อ่าใช่แล้วก็จะกินพร้อมกันได้ทุกคนเลย
แบบนั้นก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่เราจะได้กินพร้อมกันเป็นครอบครัว
นี่มีปลอกคออะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะพี่ฝน
อันนี้คือสร้อยคอแล้วก็มีไหมพรมไว้ให้พวกนายเล่นกันด้วย
โอ้โหมีเยอะแบบนี้เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาอันไหนอ่ะ
ฉันคิดว่านั่นนะฉันเอามาวางตั้งโชว์ไว้เฉยๆไม่ต้องหรอก
อ้าวไม่ได้ให้ใส่เหรอ เออสีชมพูฉันไม่ใส่ได้เปล่า
<laughs> น่ารักจังฉันชอบสีชมพู
ฉันชอบสีดำสีน้ำเงินไม่ก็สีม่วงไปเลยอ่ะ
อันนี้คือของเล่นรูปต่างๆรูปปลารูปซูชิ
เราต้องเก็บไว้ให้เป็นระเบียบนะเวลาเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วเราจะต้องเก็บไว้เป็นระเบียบไม่อย่างนั้นเราก็มาวางไว้เกะกะอาจจะเดินหกล้มก็ได้นะ
บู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 
ไม่ต้องเป็นห่วงโบจอร์จเดี๋ยวคราวหน้านะพี่ฝนจะจัดห้องโบกับห้องจอร์จอยู่ด้วยกันใหญ่ๆกว้างๆน่ารักน่ารักเหรอ
ใช่แล้วล่ะคราวหน้าค่อยมาจัดห้องโบกับห้องจอนแล้วกันนะทุกคนนะ
แล้วที่สำคัญนะเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยนั่นนั่นนั่นดูสิโบจอร์จปุ๊กปิ๊กเล่นกันใหญ่เลย
บุยบุย